ส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เรามองว่าน่าจะมีความผันผวนและมีโอกาสในทางลงต่อนะคะ ประเด็นหลักเนี่ยเรายังมองความกดดันจากเรื่องเอ่อการเมืองที่ดูมีภาพที่ไม่ชัดเจนนะคะ ในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ตัวพรบนิรโทษกรรมเนี่ยจะเข้าไปสู่การพิจารณาของสภานะคะ ในวาระที่สองนะคะ ในขณะที่การเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมที่คัดค้านร่างดังกล่าวเนี่ยก็มีขึ้นเอ่ออย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยจะมีการนัดชุมนุมใหญ่จากฝั่งทางพรรคการเมืองด้วยนะคะ ตัวพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยนัดชุมนุมใหญ่คัดค้านร่างดังกล่าวเนี่ยบริเวณสถานีรถไฟสามเสนนะคะ ซึ่ง ประมาณสักหกโมงเย็นนะคะ ตรงนั้นคงเป็นแรงกดดันตลอดทั้งวันสำหรับวันนี้นะคะ ซึ่งนักลงทุนเนี่ยคงจะต้องจับตาดูพัฒนาการของเอ่อการชุมนุมต่อไปอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดด้วยนะคะ ว่าจะมีความรุนแรงมากขึ้นหรือไม่นะคะ ในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยที่เป็นที่จับจ้องของตลาดมาโดยตลอดนะคะ ก็คือเรื่องของเอ่อการดำเนินการของเฟดต่อมาตรการการลด เอ่อการลดตัวมาตรการ คิว อี นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ผ่านพ้นสิ้นสุดการประชุม เอ่อ สองวันของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ไปนะคะ ซึ่ง ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปตามคาดนะคะว่ายังคงตัว ตัวมาตรการ คิว อี ไว้เหมือนเช่นเดิมนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวตลาดภูมิภาคค่อนข้างที่จะตอบสนองในในเชิงอิงไปในทางลบเล็กน้อยจากในส่วนของเฟดนะคะ ส่วนหนึ่งคงไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ในทางบวกออกมานะคะ แต่ว่า ในทางที่ดูเป็น negative เนี่ยอาจจะมีมากขึ้นจากการตีความ ในแง่ของ statement ของเฟดที่ประกาศออกมานะคะ เพราะว่าโทน ก็มีนักวิเคราะห์หลายท่านของทางต่างประเทศนะคะ ก็ไปจับสัญญาณจากตัว statement ว่าโทนการพูดของเฟดในครั้งนี้ดูเหมือนว่า จะดูเป็นสายพิราบได้น้อยลดน้อยลงนะคะ ก็ ไม่ได้มีการกล่าวถึงในส่วนของ สภาพของเศรษฐกิจหรือว่าผลกระทบในเชิงลบต่อเศรษฐกิจหลังจากที่ มีผลกระทบจากเรื่องของ government shutdown ในช่วงที่ผ่านมานะคะ หรือว่าแสดงความ วิตกกังวลต่อเรื่องสถานการณ์ทางด้านตลาดการเงินมากนักนะคะ โดยไม่ได้มีการพูดถึงในส่วนของการปรับเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยในตลาดอสังหาริมทรัพย์ในในส่วนของตลาดจดจำนองนะคะ ตรงนั้นก็อาจจะไปตีความจากตัว statement อีกทีหนึ่งนะคะว่า ดูเหมือนว่าจะจะไม่ได้กล่าวถึงภาพในเชิง negative ที่จะทำให้มีการ ขยายเวลาในการถอนตัวมาตรการ คิว อี ออกไปอีกนะคะ ก็ เป็นการคาดเดากันไปนะคะ ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยเราก็มองว่า ในระหว่างอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าที่จะมีการประชุมครั้งสุดท้ายของเฟดในเดือนธันวาคมเนี่ยก็ยังคงดูมีความเป็นไปได้ น้อยลงนะเอ่อยังยังคงอยู่ในระดับที่น้อยอยู่นะคะ ที่เฟดจะมีการปรับลดตัวมาตรการ คิว อี ในในครั้งสิ้นสุด ตัวสิ้นปีนะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามีความไม่ได้มีไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ คงต้อง จับตาดูความคืบหน้าต่อข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆ ที่จะทยอยประกาศออกมาในระหว่างนี้นะคะ ซึ่งหลังจากที่มีการชัตดาวน์ตัว ตัว หน่วยงานราชการของสหรัฐไปในช่วงก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่า ข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย ยังคงมีความ delay อยู่นะคะ การ feed in ข้อมูลต่างๆที่จะให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลากันนิดนึงนะคะ ในระหว่างนี้ก็คงต้องจับตาดูความคืบหน้าของข้อมูลเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของที่เป็นภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ ภาวะการจดจำนองหรือว่าในส่วนของอัตราการว่างงานอัตราการจ้างงานต่างๆ ซึ่งเป็นค่อนข้างเป็นตัวเลขหลักสำคัญนะคะ ที่เฟดค่อนข้างให้ความสนใจเยอะนะคะ ในช่วงนี้ก็คงต้องจับตาดูความคืบหน้านะคะ ก็มองความเป็นไปได้ในการปรับลดตัวมาตรการ คิว อี อาจจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้านะคะ ถ้าโทนของเฟดเนี่ยดูอ่อนลงในแง่ของการ ความเป็นสายพิราบเนี่ยก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นว่าอาจจะเป็นเจอเรื่องของการปรับลดตัวมาตรการ คิว อี เนี่ยในช่วงต้นปีนะคะ คงต้องรอดูอัปเดตข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นเนี่ย จะตอบรับในเชิงค่อนข้าง negative นะคะ จาก statement ที่ออกมาของเฟดนะคะ จะสังเกตว่า ตัว ตัว ตัวตลาดพันธบัตรของสหรัฐเองเนี่ยตัว yield มีการดีดตัวขึ้นนะคะ อย่างในช่วงก่อนที่ statement จะออกเนี่ย yield สิบ ปีของสหรัฐเนี่ยเทรดอยู่ สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอหลังจาก statement ออกมาเนี่ยก็มีการตีความกันของนักวิเคราะห์หลายหลายแห่งนะคะ ของทางสหรัฐเนี่ยก็ทำให้ตัว T T เอ่อ T-bill ของของสหรัฐเนี่ยก็ยิวก็ดีดตัวขึ้นไปเป็น สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวดอลลาร์สหรัฐก็ดีดตัวแข็งค่าขึ้นนะคะ ในขณะที่ตลาดหุ้นส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลดลงนะคะ วันนี้ก็มองว่าคงมีผลกระทบเป็นแรงกดดันทั้งจากภายในภายนอกนะคะ เซ็ตก็คงไม่น่าที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ไกลนะคะ ถ้ามีแรงเหวี่ยงบ้างจากการที่เมื่อวานร่วงหล่นลงมาเยอะเนี่ยเราก็ยังมองว่า upside น่าจะค่อนข้างจำกัดมากนะคะมีน่าจะมีความผันผวนอิงทางลงต่อเนื่องมากกว่านะคะ ปัจจัยของบวกของเซ็ตเนี่ยอาจจะมีอยู่เล็กน้อยตรงที่ช่วงที่มีแรงขายเยอะๆเนี่ยแต่ว่าตัวต่างชาติหรือว่า fund flow ของต่างชาติเนี่ยก็ยังคงอยู่ทางด้านบวกอยู่เล็กน้อยนะคะ ตรงนั้นก็มองว่าเอ่อก็น่าน่าจะยังไม่ได้เป็นภาพที่ที่ดู negative มากนะคะ ถ้ามองในแง่ของ คิว อี อย่างน้อยในปีนี้ก็น่าจะมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะยังคงสภาพอยู่ เพราะฉะนั้น fund flow เนี่ยก็อาจจะยังคงอยู่นะคะ อย่างน้อยในช่วง สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้นะคะ แต่ว่าประเด็นทางด้านการเมืองความวุ่นวายของเราก็อาจจะทำให้ตลาดมีความผันผวนอยู่เยอะ เอ่อเราเลือกจำกัดพอร์ตที่เดิมนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คงพอร์ต เอ่อหุ้นทั้ง ห้า ตัวไว้นะคะ Mono เอส ซี ซี Apco นะคะ บี ที เอส แล้วก็เหมราชนะคะสำหรับหุ้นที่คาดว่าเอ่อจะเข้าเกณฑ์ Cash Balance นะคะ ก็คือตัว Syntec นะคะ แล้วก็ตัวที่ครบครบเกณฑ์ไปแล้วก็คือตัว Ever นะคะ สำหรับในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เมื่อวานนี้ตลาดอ่อนตัวลงไปค่อนข้างแรงมากกว่าที่เราคาดเยอะนะคะ ร่วงลงร่วงหนักไปกว่า หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเนี่ยทำให้หุ้นหลายตัวในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นเนี่ยแต่จุดตัดขาดทุนนะคะ บางตัวก็ค่อนข้างถือว่าโชคร้ายนะคะ ลงไปแตะแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาทันทีนะคะ ก็ถูกตัดขาดทุนไป สี่ ตัวนะคะ คือตัว ดี แท็ก เหมราช เค ซี อี แล้วก็ตัวชอทวีนะคะ คงเหลือตัวที่ถือต่ออยู่ เจ็ด ตัวนะคะ คือตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ บี ที เอส Beauty วี จี ไอ เค-Bank เค ที บี แล้วก็ตัวปตท.สผ.ค่ะ ในส่วนของหุ้น เอส บี แอล นะคะ วันนี้นำเสนอการ short sell ตัว Tisco เข้ามาในมุมมองเชิงเทคนิคนะคะ ว่าหลังจากมีการชนแนวต้าน อี เอ็ม เอ สองร้อย วันตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อน เครื่องมือระยะสั้นก็เริ่มส่งสัญญาณขายออกมาแล้วนะคะ น่าจะเป็นเวลาการปรับตัวลงมารับแถว อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ ให้เข้า short ที่ สี่สิบสามบาทห้าสิบ นะคะ รอทำกำไรถ้าอ่อนตัวลงมาที่ สี่สิบเอ็ด บาท แล้วก็ตัดขาดทุนที่ สี่สิบสามบาทเจ็ดสิบห้า ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ